สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ 31 ธันวาคม 2566 เขียนโดยดร.เสรี วงศ์มณฑา มานำเสนอครับ วาทกรรมกับความจริง สิ่งใดมีพลังและมนต์ขลังมากกว่ากัน ดูเหมือนว่าทศวรรษที่ผ่านมา คนไทยจำนวนหนึ่งตกอยู่ภายใต้อำนาจของวาทกรรมที่มีพลังในการจูงใจ เป็นมนต์ขลังที่สร้างอุปทานหมู่ให้เกิดขึ้นกับประชาชนบางคน พร้อมที่จะเชื่อวาทกรรมเหล่านั้น บางคนเชื่อเพราะหลงไหลคนที่ใช้วาทกรรมแบบเป็นสาวกผู้ภักดี บางคนเชื่อเพราะเป็นวาทกรรมที่หยิบยื่นผลประโยชน์ให้ ด้วยความเห็นแก่ตัวจึงยอมเชื่อวาทกรรมนั้น บางคนก็เป็นฐานเสียงให้พรรคอย่างเหนียวแน่น ดังนั้น วาทกรรมใดๆที่ออกมาจากแกนนำหรือผู้บริหารพรรค พวกเขาก็จะเชื่อหมดโดยไม่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง พวกเขาเชื่อแม้แต่วาทกรรมที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงเชิงประจักษ์ที่เห็นได้อย่างชัดเจน วาทกรรมที่เราได้ยินบ่อยๆก็อย่างเช่น เผด็จการสืบทอดอำนาจ 9 ปีไม่มีผลงานเศรษฐกิจของประเทศดำดิ่งลงเหวเบื่อลุงตู่ประเทศไทยต้องเปลี่ยนแปลงเลือกพรรคก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมเป็นต้น ตอนนี้เราได้ยินอีกแล้วว่า 9 ปีมีปัญหามากมาย รัฐบาลนี้จะเข้ามาแก้ ความหมายก็คือรัฐบาลลุงตู่อยู่ 9 ปีไม่มีผลงาน รัฐบาลเพื่อไทยจะเข้ามาแก้ไข ช่างกล้าพูดนะพ่อคุณ รัฐบาลลุงตู่มีปัญหาอะไร ช่วยแจงออกมาชัดๆหน่อยเถอะอย่าพูดลอยๆเป็นวาทกรรมแบบเท่ๆเลยนะ ผลงานของลุงตู่ในช่วง 9 ปีที่ผ่านมา ถ้าจะให้แจงให้ฟังเราสามารถพูดได้ทั้งวันเขียนได้หลายสิบหน้า เพราะผลงานของรัฐบาลลุงตู่ มีทั้งการแก้ปัญหาและการพัฒนาหลายด้าน ถ้าใครตาไม่บอดก็ต้องมองเห็นแต่ถ้าคนใจบอดก็จะไม่เห็น คนพูดก็สร้างวาทกรรมโกหกคนฟังบางกลุ่มก็พร้อมที่จะเชื่อ ดูเหมือนว่าวาทกรรมที่พูดกันแบบเท่ๆนั้น มันช่างมีพลังมีมนต์ขลังสำหรับคนบางกลุ่มบางพวกที่ไม่สน4สน8ไม่คิดจะหาความจริง มองไม่เห็นว่าวาทกรรมที่พวกคนบางคนพูดนั้น เนื้อหามันขัดกับความเป็นจริงที่เห็นได้แบบชัดๆโดยไม่ต้องใช้แว่นขยาย เป็นการยอมรับความขลังของวาทกรรมเพราะหลงมนต์จึงเกิดอคติ อยากถามว่า แล้วที่หุ้นร่วงต่อเนื่องทุกวันนี้ต่างชาติขายหุ้นหอบเงินกลับบ้าน ดัชนีหุ้นต่ำกว่าที่ผ่านมาหลายจุด ต่างชาติที่คิดจะมาลงทุนเปลี่ยนใจไม่มาลงทุน พ่อค้าแม่ค้าในตลาดบ่นว่าขายของไม่ได้ตลาดซบเซา อันนี้เป็นการแก้ปัญหาหรือการสร้างปัญหาคะ แล้วที่สร้างวาทกรรมสวยหรูว่าเป็นพรรคที่คิดใหญ่ทำเป็นนะแบบนี้เรียกว่าทำเป็นแล้วใช่ไหม เวลานี้มีผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ให้ประชาชนได้ปลาบปลื้มชื่นใจได้บ้างไหม หลายๆเรื่องอาจจะคิดใหญ่แต่สุดท้ายก็เป็นเรื่องที่คิดได้แต่ทำไม่ได้ อย่างที่มีคนเขาเรียกว่าชกวืดหลายเรื่อง บอกจะแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทแก่คนไทยทุกคนที่อายุ 16 ปีขึ้นไปโดยไม่ต้องกู้ แต่ตอนนี้ออกมาชี้แจงแล้วว่าจำเป็นต้องออกพรบกู้เงินถึง 500,000 ล้านบาท บอกจะแจกทุกคนที่อายุ 16 ปีขึ้นไปอย่างไม่มีเงื่อนไขแต่ตอนนี้เงื่อนไขเต็มไปหมด พรรคที่เคยร่วมรัฐบาลกับลุงตู่ เวลานี้มาร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยโดยที่คนในพรรคเพื่อไทยบางคนยังไม่หยุดด้อยค่าการบริหารประเทศของลุงตู่ กล่าวหาว่ารัฐบาลลุงตู่สร้างปัญหาไม่เลิก แบบไม่ให้เกียรติพรรคร่วมกันเลย พรรคร่วมทั้งหลายก็กระไรเลยไม่คิดจะท้วงติงหรือขอร้องให้คนของพรรคเพื่อไทย ให้หยุดด้อยค่าผลงานของรัฐบาลที่ตนเองร่วมด้วยบ้างเลย หรือจะปล่อยให้มีวาทกรรมที่สวนทางกับความเป็นจริงเชิงประจักษ์ไปตลอดอายุของรัฐบาลกระนั้นหรือ ช่างเป็นพรรคร่วมที่มีมารยาทและมีขันติธรรม มีอุเบกขาสูงส่งน่ายกย่องยิ่งนัก นอกจากมารยาทงามแล้วความอดทนยังมีความเป็นเลิศที่น่ายกย่อง ทำไมถึงไม่คิดที่จะทักท้วงให้พรรคเพื่อไทยหยุดด้อยค่าผลงานของรัฐบาลลุงตู่ ที่พรรคของตนเคยร่วมด้วยบ้างล่ะ จะปล่อยให้วาทกรรมที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงเชิงประจักษ์เป่ามนใส่กระหม่อมของประชาชนไปอีกนานแค่ไหน บ้านเมืองเราได้ปล่อยให้นักการเมืองบางคนสร้างวาทกรรมครอบงำประชาชน โดยไม่มีการทักท้วงจากคนที่รู้จริงมากเพียงพอในการลดมนต์ขลังอันทรงพลังเหล่านี้ ส่วนประชาชนบางกลุ่มบางพวกก็พร้อมที่จะเชื่อวาทกรรมเหล่านั้น ความจริงเชิงประจักษ์แทบจะทิ่มลูกตากลับมองไม่เห็น แล้วก็เชื่อตามวาทกรรมการโกหกโดยไม่คิดจะหาข้อมูล เพราะความหลงไหลนักการเมืองและพรรคการเมืองผู้สร้างวาทกรรม อยากจะถามคนไทยที่รักความถูกต้องและต้องการความมั่นคงของประเทศไทยเราจะปล่อยให้สถานการณ์เป็นเช่นนี้ไปจนถึงวันที่ประเทศไทยกลายเป็นรัฐล้มเหลวเลยหรือ ฝ่ายสร้างวาทกรรมก็ขยันสร้าง แต่ฝ่ายที่รู้ทันว่าวาทกรรมนั้นโกหกบิดเบือนก็ไม่ทำอะไร วางเฉยทำตัวเป็นพลังเงียบ หรือบางคนคิดว่าประเทศชาติไม่ใช่ของเขาคนเดียว เมื่อคนอื่นเขาไม่ออกมาแล้วเขาจะหาเรื่องใส่ตัวทำไม บางคนก็เห็นผลลัพธ์ของการออกมาสู้เพื่อประเทศชาติ แต่ต้องกลายเป็นจำเลย กลายเป็นนักโทษ ติดคุกติดตาราง บางคนถูกยึดทรัพย์ บางคนถูกฝ่ายตรงกันข้ามด่าทอต่อว่าด้วยข้อความที่หยาบคายแบบที่เรียกกันว่าทัวร์ลง ก็ต่างพากันถอยไม่อยากจะยุ่งจะเกี่ยว ในที่สุดพื้นที่ของสื่อทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ก็มีแต่เรื่องราวของฝ่ายสร้างวาทกรรม มากกว่าเรื่องราวของคนที่รู้ความจริงที่ไม่ยอมที่จะแสดงความเห็น พฤติกรรมในการสื่อสารของคนที่ไม่เชื่อวาทกรรมก็คือ พวกเขาไม่โพสต์ข้อความใดๆ อ่านข้อความคนอื่นก็ไม่เขียนคอมเมนต์ ไม่กดไลค์ ไม่กดแชร์ นอกจากนั้นพวกเขาบางคนยังบ่นว่ารัฐบาลทำประชาสัมพันธ์ห่วย สู้พรรคก้าวไกลไม่ได้ อันที่จริง ถ้าพูดถึงการเผยแพร่เรื่องราวของการประชาสัมพันธ์ โดยหน่วยงานรัฐบาลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ภาครัฐอาจเผยแพร่ข่าวสารในเบื้องต้น จะแพ้พรรคก้าวไกลอย่างที่พูดกัน แต่ก็แพ้ไม่มากในเบื้องต้น แต่มาแพ้มากในเวลาต่อมา ก็ตรงที่พฤติกรรมของด้อมส้มที่แตกต่างจากกลุ่มที่เรียกว่าพวกอนุรักษ์นิยมหรือพวกสลิม พวกด้อมส้มเขาแชร์ เขาเขียนคอมเมนต์ เขากดไลค์ เขารีทวิต เขาใส่แฮชแท็ก ทำให้มีคนเห็นเรื่องราวของพวกเขามากกว่าฝ่ายอนุรักษ์มากเป็นสิบสิบเท่า ถ้าหากพวกอนุรักษ์ยังไม่ผันตัวเองเป็นมนุษย์ดิจิตอลที่ทำการสื่อสารปฏิสัมพันธ์ในโซเชียลมีเดียก็หยุดบ่น หยุดต่อว่าต่อขานฝ่ายประชาสัมพันธ์ของภาครัฐเถอะนะ ยุคนี้เป็นยุค co-creative คือหลายฝ่ายสร้างเนื้อหาการสื่อสารในการสื่อสารร่วมกัน หลายๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งต้องมีการร่วมมือกันในการทำหน้าที่สื่อสารเพื่อประชาสัมพันธ์ พฤติกรรมของฝ่ายอนุรักษ์หรือสลิม ไม่สอดคล้องกับบริบทของยุคสมัยที่เราต้องเป็น Social at Heart คือมีหัวใจที่พร้อมจะมีส่วนร่วมในการสื่อสารบนพื้นที่โซเชียลมีเดีย สิ่งที่เราเห็นในเวลานี้คือความทันยุคทันสมัยในด้านการสื่อสารสาธารณะของฝ่ายอนุรักษ์ไม่ได้เศษเสี้ยวของฝ่ายก้าวหน้าก้าวไกลเลย ส่วนใหญ่เป็นพวกเฉย โดยถือกติไม่แกว่งเท้าไปหาเสี้ยนกันเป็นส่วนใหญ่ หากเป็นเช่นนี้คำทำนายที่ว่าการเลือกตั้งในคราวหน้าพรรคก้าวไกลจะแลนสไลด์ได้จำนวนสสมากพอที่จะตั้งรัฐบาลได้เพียงพรรคเดียวโดยไม่ต้องง้อใคร ในขณะเดียวกัน สวก็หมดหน้าที่ในการกลั่นกรองไปแล้ว ถึงเวลานั้นได้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล อย่าได้โอดครวญกันนะคะ ถ้ายังเฉย ไม่คิดจะปรับตัวสื่อสารความจริง ต่อสู้กับวาทกรรมบิดเบือนทั้งหลาย ก้าวไกลครองบ้านครองเมือง อย่าบ่นก็แล้วกัน ตอนนี้เลือกตั้งแต่ละครั้งแต่ละระดับทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่น เห็นแต่ข่าวการหาเสียงของพรรคก้าวไกล กลุ่มก้าวหน้าเต็มพื้นที่สื่อทั้งออฟไลน์และออนไลน์ เขาก็ชนะสิคะ ถ้าไม่แคร์ว่าก้าวไกลจะครองเมือง ก็เฉยกันต่อไปนะคะ ให้วาทกรรมมีมนต์ขลังที่ทรงพลังต่อไปนะคะ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยดร.เสรี วงษ์มณฑา มานำเสนอทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ